ขอบคุณมากค่ะ สัญญาณชัดเจนนะคะ เข้าไป382นะคะ เปลี่ยนมุมกล้องบ้างนะ เป็นกล้องหน้า ปกติเราก็จะเป็นกล้องเซลฟี่ใช่ไหมกล้องหน้า เขาเรียกอะไร กล้องหลังกล้องหน้า <laughs> กล้องหลังใช่ไหม อันนี้เป็นกล้องหลังนะคะ เป็นกล้องหลัง ตอนนี้เปิดร้านใช่ไหมคะ น้องปุ้ยเปิดร้านใช่ไหม เปิดร้านแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้นะ อย่าลืมนะคะ อยู่ในแอปเรานี่แหละ เมื่อใครจะโหลดก็สามารถโหลดได้นะคะทุกคน แต่ว่าการโหลดอย่าลืมนะ ไปจิ้มเอาได้เลยนะคะ โหลดแล้วก็ติดตั้ง และลงทะเบียนมีรหัสแนะนำถึงจะรับผลิตภัณฑ์ได้นะคะทุกคน เห็นไหม ถ้าโหลดมาแล้ว ติดตั้งแล้ว ไม่จิ้มคำว่าลงทะเบียน เรายังไม่สามารถเข้าระบบได้นะ โอเคไหมคะ จ้า คิดว่าแสงเยอะไหมล่ะ ใครที่สู้แสงไม่ได้นะคะ นี่เลยนะคะ ใครที่สู้แสงไม่ได้ กระปุกหนึ่งมีทั้งหมดนะคะ 60 เม็ดเนี่ยค่ะ กระปุกหนึ่งมี 60 เม็ด ใครที่บอกว่าตัวเองอะสู้แสงไม่ได้ เห็นไหม ทีนี้เขาจะอยู่ในขวดสีชา วิตามินโดยส่วนใหญ่ที่เก็บ เขาเรียกเก็บคุณภาพอยู่ในขวดสีชาแบบนี้นะ ให้ดูสู้แสง ตัวนี้เลย ไปรับได้เลยนะคะ ทาน วันละ